คุณชายป้อง คุณมันเลว
พจนิวผมอะผมอะอืม
ตอนบ้านทรายทอ
คุณชายโป้งจิตใจทำด้วยอะไรมีกิ๊กเยอะแยะคุณเกมแล้ว
ผมผมขอโทษแต่ที่คุณล่ะชอบจิกบัตรผมไปอ่ะรูดซื้อกระเป๋ายาแนวผมยังไม่ว่าสักคำเลย
ยังยังจะเถียงเมียอีกเหรอชายโป้งอย่างนี้ต้องฟ้องหย่า
ยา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 ช้าก่อน เรื่องแค่นี้เคลียร์กันดีๆที่ THAC สถาบันอนุญาโตตุลาการ ที่ THAC สถาบันอนุญาโตตุลาการ การไกล่เกลี่ยหรือการประนอมข้อพิพาททำให้รักษาความสัมพันธ์ของครอบครัวได้ ไม่หักล้างกัน จบสวย และเพื่อทำความเข้าใจ หาจุดกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจร่วมกัน ดีกันนะดีกัน
ชายโป้งขา
อ๋อพจนิว
ชายโป้งขา
โอ้พจนิวของพี่
ชายโป้งขา
พจนิว โอ้